วัติหลวงพ่อรวยวัดตะโก มาเล่าให้ฟังครับ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่าเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเมืองร่องรอยประวัติศาสตร์การต่อสู้อันยิ่งใหญ่ อุดมไปด้วยพระเกจิอาจารย์นับตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่กล่าวขานศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป หลวงพ่อรวยปาสาธิโกหรือในสมณศักดิ์พระราชทินานามที่พระครูสุนทรธรรมวินิตเจ้าอาวาสวัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเกจิอาจารย์แนวหน้าในยุคนี้ที่งดงามด้วยปฏิปทาศีลวัตรสัจคุณดำรงสมณเพศอย่างสมถะเป็นพระนักปฏิบัติทั้งเป็นพระนักพัฒนาทำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดตะโก ท่านได้สืบทอดพุทธคมมาจากหลวงพ่อชื่นวัดภาชีผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งสืบทอดวิชาพุทธคมมาจากหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติผู้เป็นพระบุรพาจารย์ที่โด่งดังเลื่องลือกิตติศัพท์ในอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งสืบสายพุทธคมโดยตรงจากหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีเป็นหนึ่งอีกด้วย กิตติคุณชีวประวัติชาติภูมิหลวงพ่อรวย